เมาส์นะครับ เมาส์ณัชชานะครับ แฟนน้องสปอยครับ
เออ
ครับ
keyword ความรักครับน้องเมาส์
ช้ำนอกช้ำในครับ
อุ้ยเด็กมันกำลังฟิตอ่ะไม่มีอะไรหรอกใช่ไหม
เริ่มต้นจากช้ำนอกก่อน ก็คือว่า
ยังไงช้ำนอกไง
<coughs> สมัยก่อนเนี่ยน้องปอยเนี่ยเขาจะเที่ยวกลางคืนบ่อยมาก
บ่อยขนาดไหนปอย
ทุกวันเลยค่ะไม่มีวันหยุดเลยพี่ซี
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยค่ะ
กลับบ้านกี่โมง
หกโมงเช้าค่ะ
ฮะ
หกโมงเช้า
แล้วไม่มีแฮงค์ไม่มีวันรุ่งขึ้น
ไม่มีฟิตมาก
เหรอ เอ๊ะ นี่เหมือนคุยกับเมียอยู่นะตอนเนี้ย
ก็เที่ยวทุกคืนเลย ทีนี้วันนั้นเนี่ยเราเที่ยวเสร็จเราก็มาอาบน้ำเออแล้วเขาก็นั่งอยู่บนโถส้วม
เขานั่งยังไงนะ
ผมก็เลยบอกว่านั่งอยู่ทำไมอะ มาอาบน้ำสิ
อืม
มันก็เงียบ ผมบอกอะไรวะหงุดหงิดง่วงอะพูดสองรอบไม่ยอมฟังใช่ไหม บอกให้อาบน้ำ เอาแชมพูปาใส่มาเลย
อ๋อ
โดนไหมโดน
ตื่นเลยแล้วนางก็บอกว่าเลิกไปเลยเอ้าหนูเอ้า ผิดเหรอ
แค่กูไม่ตอบ
ได้หนูก็เลยเอาเก็บของจะกลับบ้านแล้วเขาเดินอย่างเงี้ยพี่เดินแบบพอได้อะแบบชนะเดินแบบเดินแบบชนะ
เออ เดินเดินแบบพอได้อะคนพอได้อะ
โมโหอยู่ไงโมโหอยู่ไง
เออพอได้
นี่มันมันกวนมากเลยมันไม่ไหวแล้วหนูก็เรียกเมาหันมาหนูก็ตบจ้วงจ้วงต่อยเข้าไปที่หน้าอย่างนี้เลยอะพี่
อืม
โอ้โห
ซี
โหด
โดนเต็มเต็มเลยปัก
หน้าช้ำไปหมดเลย
พูดต่อยหน้าช้ำเลยเหรอ
ช้ำเลยพี่มันมันต่อยผมหลายหมัดเลยเสื้อผมเป็นทาซานอะคือขาดจนเหลือเป็นเป็นเสื้อแบบ
หน้าช้ำ
เป็นทาซานแล้วอะ
ต่อยกันกระชากลากถูกันอยู่ที่ลานจอดรถอะเป็นชั่วโมงอะพี่ซี
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงปอย
สุดท้ายต่อยกันจนเหนื่อยต่อหันมามองหน้ากันแล้วก็ง่วงนอนไหมไปขึ้นข้างบนเถอะ
จบพี่แค่นั้นแหละจบ
จบแค่นั้นแหละพี่
จบแค่นั้น แล้วมันช้ำในยังไงอะ
ใช่ครับ
ช้ำในมันหนักกว่านั้นคือผลมันมาจากที่หนูเที่ยวใช่ไหมคะคุณแม่เขามองว่าแบบหนูจะมาพาลูกเขาเสียหรือเปล่าเสียการเสียงานหรือเปล่า
ก็ต้องไปแบบไปดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงเช้า
อืม
ถึงเช้า
ใช่ครับ
พอเช้าแล้วเมาต้องไปทำงาน
เมาก็ไปถ่ายละครต่อ
ใช่ครับ
อุ้ย
อืมสงสาร
โหเมาส์
แม่เขาก็เลยไม่เอาหนูเลยแอนตี้หนูโทรมาคุยกับหนูเลย
พูดว่า
ก็คือว่าแบบ แม่แม่อยากให้เลิกกันดีกว่า แม่คิดว่าแบบ คงไปกันไม่ได้ หนูก็บอกว่า แม่หนู หนูเข้าใจทุกอย่างที่แม่พูดหนูขอโอกาสอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะขอให้แม่มองหนูใหม่และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหนูจะขอปรับตัวให้ดีขึ้น และตั้งแต่วันนั้นที่หนูสัญญากับแม่จนวันนี้สิบเอ็ดปีหนูก็ไม่ไปเที่ยวอีกเลย
โอ้ยเก่งมาก
ตัดเลยครับ ตัดชึบเลย
โอ้เก่งมาก
โถ
ขอบคุณมากๆที่สิบเอ็ดปีเนาะเอ่อทั้งมีความทุกข์ก็ทุกข์มากๆตอนที่หนูมีเงิน ติดกระเป๋าแค่ยี่สิบบาทก็ยังมีเลยเนาะจะไปกินอาหารข้างนอกสักมื้อนึงก็เครียด จะกินดีไหมว่าเงินจะพอไหมหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เคยเหมือนกัน อืมแต่ว่าตอนนี้ก็ทุกๆอย่างมันก็กำลังจะดีขึ้นแล้วแล้วก็ปีหน้าผมคิดว่า เอ่อคิดว่าอยากที่จะมีลูกกับเขาด้วยครับ
แต่งงานแล้วเหรอ
น่ารัก
เรา วางแผนกันแล้วแล้วก็ตอนนี้เรา ซื้อบ้านด้วยกันแล้วด้วย
เย
ครับ
้
น่ารัก
ทุกอย่างต่อๆไป ก็จะมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนสัญญา
โอ้ ย
หนูก็ขอบคุณมากที่พี่เมาเข้ามาในชีวิตหนูแล้วก็เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตหนูหนูรักพี่เมานะ